โอเค มาก็ อย่างด้านนี้คือมันมีน้ำใช่ป่ะด้านบน ตรงนี้มันคือมีน้ำ แล้ว ด้านนี้มันคือความดันเกจที่ขึ้นไป ตรงนี้คือ rho GH อีกด้านหนึ่งเป็นความดันสักอย่างหนึ่ง เราก็รู้ว่าความดันที่จุดจุดเดียวกันต้องมีค่าเท่ากัน ก็เลยจับมันเท่ากันได้ อะไรอย่างนี้ ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือ อันนี้คือประหลอดใช่ป่ะ ด้านในคือประหลอด ด้านในคือประหลอด ส่วนด้านนอกคือความดันบรรยากาศ พออย่างนั้นปุ๊บ เราจะรู้ว่าความดันไอ้ตรงประหลอดเนี่ยความสูงอะ ความดันบรรยากาศมันจะดันให้ประหลอดขึ้นไปถูกป่ะ จนจุดจุดหนึ่งอะที่ประหลอดมันแบบว่าจุดหนึ่งแล้วอะ เราก็จะรู้ว่าความดันอะพอมันดันถึงจุดที่แบบว่ามันนี่แล้วมันจะหยุดใช่ปะพอมันหยุดเนี่ยไอ้ด้านในใช่ปะไอ้ตรงด้านในเนี่ยประหลอดด้านในทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับด้านนอก ใช่ นี่เลยเหมือนกัน คล้ายๆกัน เพราะว่ามันอยู่ที่ความสูงเดียวกันไง จะบอกไม่เชิงดิตรงนี้ความสูงเดียวกัน แต่ว่าไอ้ตรงที่มันกดลงอะกับที่มันขึ้นไปมันเท่ากัน ก็นั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดท่อมันไม่เท่ากัน เราก็ใช้สมการของความต่อเนื่อง หรือก็คือสมการที่บอกว่าปริมาตรเพิ่มเท่ากับปริมาตรลด ถ้านี่มันดูยากไปนะ เราก็ใช้นี่ก็ได้ v 1เท่ากับ v 2เฉยๆ แล้วเราต้องรู้ว่า IV เนี่ยเท่ากับ AH ก็ AH ไป 1 อันนี้ 1 ใช่ป่ะ อันนี้ก็ 2 อันนี้ก็ 2 เอ้ย อันนี้ 1 อันนี้ 2 อันนี้ 2 ใช่ป่ะ โอเค ก็ได้มาว่าปริมาตรเพิ่มเท่ากับปริมาตรลด โดยที่จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เท่ากันหมดเลยใช่ป่ะ เราแค่ต้องการหามันเฉยๆว่าอะไรมันเท่าไหร่ เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่กันเนาะ ต่อไปเป็นของไฮดรอลิก ซึ่งไฮดรอลิกเนี่ยมันพูดถึงว่าเหมือนเมื่อกี้เลย คือกฎมันคือกฎของพาสคาลใช่ปะที่บอกว่าเหมือนมันบอกที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือที่ความสูงเท่ากัน ความดันต้องเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยก็ใช้สูตรคล้ายๆกันเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำอะไรผิดปะ P P อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ต้องเป็นพื้นที่ด้วยใช่ปะ ใช่ป่ะนะอ๋อ ลืมบอกไปว่าตรงเนี้ย ถ้าหลอดมันเท่ากันนะ A มันเท่ากันใช่ป่ะก็ตัดกันไปแค่นั้นแหละ ก็เลยไม่ต้องเอามานั่งคิดไง แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยA มันจะไม่เท่ากัน เนาะ มันคือเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งอะที่แบบเราต้องกด โดยที่ให้ระยะไอ้ตรงนี้อาจจะมากกว่า เราก็จะยกตรงนี้ขึ้นไปได้ด้วยที่ระยะที่แบบว่าอันนี้มันกว้างกว่าเพราะว่า ทำให้เรามันประหยัดแรงมากขึ้นหรือเอาง่ายคือง่ายขึ้นอะ ที่ความสูงเท่ากัน P1 เท่ากับ P2 F ที่กระทำต่อพื้นที่ หรือความดันทางที่1เท่ากับ น้ำหนักที่ต้องการยกต่อพื้นที่อันใหญ่ถูกป่ะ หรือถ้าสมมุติว่ามันไม่เท่ากันอย่างอันนี้ใช่ปะ มันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันเนาะ จะได้ว่า อันนี้คือ F ที่กระทำ อันนี้คือ W เราที่เราบอกไปเมื่อกี้คือที่จุดจุดเดียวกันใช่ไหม ที่จุดจุดเดียวกัน ความดันเท่ากัน หมายความว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ rho GH หรือความดันเกจที่ ส่งผลละกันเนาะหมายความว่าตรงเนี้ยเท่ากับทางซ้ายทางขวา เราก็แค่เอาไอ้ตัว rho GH เนี่ยมาบวกเพิ่มแค่นั้นแหละ ลองทำดูนะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็ต้องฝึกอะ บางอย่างมันแบบว่ามันเหมือนกับ อ่ะถ้าจินตนาการนะจินตนาการภาพ ว่าตอนแรกอะมันเท่ากันใช่ไหมอ่ะสมมติว่า เรา ตอนแรกมันเท่ากัน จะบอกไม่เท่าจะบอกเท่าก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ ไงดี ให้มองว่าที่ความสูงเดียวกันความดันเท่ากันอ่ะ แล้วก็ไอ้ช่วงที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เป็น h อ่ะ มันคือจุดที่จะกดให้ตัว ของ W ขึ้นไปใช่ไหม พอ W ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องทั้งสองข้างมันต้องมีค่าเท่ากัน ถึงแม้พื้นที่หน้าตัดหรือน้ำหนักมันจะไม่เท่ากัน แต่การที่ทำให้บอกว่ามันไอเนี่ยคือแบบอันที่เล็กกว่าใช่ป่ะพื้นที่หน้าตัดน้อยกว่า แต่ต้องใช้ระยะเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบ มันยกขึ้นไปได้เนาะ หรืออีกอันนึงคือคานเนาะคานเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของ ตัว torque หรือการหมุนถูกป่ะ อย่างแรกนะคือโมเมนต์เนี่ยโมเมนต์มันคือแรงคูณด้วยระยะถูกป่ะ จากจุดหมุนนะ สมมติว่าเรามี อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ แล้วมีจุดหมุนตรงนี้อยู่ เราเอาแรงกระทำตรงเนี้ย สมมติว่าเป็นประตูก็ได้นี่คือสมมติว่าคือประตูนะประตูนี่คือดอ ทำคือประตูการที่เราแตะตรงนี้มันจะ easy ใช่ปะมันง่ายเนาะง่าย แต่ถ้าเกิดแตะตรงเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าทั้งที่ออกแรงเท่ากันอะแต่มันจะยากเว้ย มัน hard นะ หมายความว่าอะไร การที่เราเอาไอ้เนี่ยมาช่วยเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่า กด ง่ายกว่าแล้วก็ มีแรงที่กระทำต่อเนี้ยมันได้ผ่อนแรงอะผ่อนแรงมากกว่าจะพูดอย่างนั้นคงได้เนาะ มันผ่อนแรงมากกว่าการที่เราเอาแรงตรงๆไปกดเลย โอเคพอรู้ตรงนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะคิดเหมือนเมื่อกี้ได้เลยเนาะ ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ F A F A เอ้ยขอโทษผิดอันนี้เขียนผิดนะ อย่าถือสา F ต่อ A F ต่อ A สมมติว่านี่คือ A 1แล้วกัน อันนี้ก็ F 1ได้ไหมไม่ได้ สักอย่างหนึ่งแล้วกันอ่ะ ช่างเถอะสมมติว่าเป็นอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรหรอก แต่จำไว้นะสมการมันต้องแบบตรงไปนะเมื่อกี้คือเราเขียนผิดสลับกันเฉย ก็ จับว่า F 1ต่อพื้นที่หน้าตัดอันเล็กตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับ F 2ต่อพื้นที่หน้าตัดอันที่2ก็คือเราต้องรู้ว่า ไอ้ F ที่กล่าวในสมการเนี่ยมันไม่ใช่น้ำหนักหรือเปล่าไม่มันคือน้ำหนักไม่มันคือน้ำหนัก มันคือน้ำหนักเลยแหละ น้ำหนัก ก็คือไอ้แรงตรงเนี้ยคือแรงอันแรกมันจะกด ลงไป กดลงไป แล้ว แรงที่กดเนี่ยจะทำให้น้ำหนักตัวนี้ยกมันยกขึ้นใช่ไหมมันยกขึ้น ก็จะคิดในส่วนของไฮดรอลิกจบละ ต่อไปก็จะไปคิดในส่วนของคานบ้าง แต่ที่เราบอกไปว่าพอมันมีอะไรอย่างกดใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยก็จะมีความดันหรือแรงดันที่เกิดขึ้น ที่ส่งผลต่อทั้งน้ำเลยอะทั้งแบบทั้งหมดเลย มันเลยทำให้เกิดแรงที่แบบว่าเป็นแรงที่กดลงไปตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าน้ำหนักมันลงมาใช่ปะมันก็ต้องมีแรงที่แบบดันให้น้ำอะ มันไปอะใช่ปะ ก็จะมีแรงนี้คือ F2 ซึ่ง F2 เนี่ยเราต้องดูว่า ระยะห่างระหว่างจุดระยะห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่ F แรก F แรกเนี่ยระยะห่างจุดหมุนเท่าไหร่ เราก็เอามาใส่ ในสมการนี้ก็คือ m 2 เท่ากับ m time F1 เท่ากับ F1L เท่ากับ F2L จะได้ว่า F1 เท่ากับ F2 L ใหญ่ส่วนด้วย L เล็ก แล้วก็จับแทนค่าลงในนี้ จะได้ว่า F 2เท่ากับ W คูณด้วย A 2หารด้วย A 1คูณด้วย L ส่วน L ใหญ่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้นะ จำไปเลย จำนะครับจำ เพราะว่ามันมีระยะยาวจำเอาง่ายคือมันเขียนยาวนั่นแหละ ถ้าเรามานั่งแบบว่าเขียนหมดเลยก็คงลำบากเนาะ ก็จำหมดเลย W จำง่ายๆนะ ง่ายๆเลย คือ เอ้ย ขอโทษนะ รู้สึกมันน่าจะต้องอันนี้ต้องเป็นอันเล็กป่ะ หรืออันใหญ่ โอเค อันเล็ก ใช่ อันเล็ก เขียนตรงนี้ผิด ไม่เป็นไร อันนี้ A เล็ก อันนี้ A ใหญ่ ก็คือเราจำไว้ว่าน้ำหนักตัวนี้ จะมีน้ำหนักตัวหนึ่ง คูณกับพื้นที่หน้าตัดเล็กหารด้วยพื้นที่หน้าตัดใหญ่ คูณด้วย L เล็กหารด้วย L ใหญ่ ตรงนี้มันคล้ายๆกันอะแต่มันแค่การเอาพื้นที่หน้าตัดกับ L มาอยู่ด้วยกันเฉยๆ ก็จำเป็นงั้นก็ได้แบบว่าทางที่จำมา เล็กหารด้วยใหญ่ 2 อันจบประมาณนั้นแล้วก็คูณด้วยน้ำหนัก แล้วก็อย่างหนึ่งคือแรงลอยตัวของอาร์คิมิดีสใช่ป่ะ แรงลอยตัวของอาร์คิมิดีส ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไร ง่ายๆคือจำไปว่า ไอแรงลอยตัวเนี่ยมันเท่ากับโรเหลว คูณด้วย V จมหารแล้วก็คูณด้วย G โดยที่ทุกๆอันน่ะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีวัตถุอันนึง มีโรที่น้อยกว่า ค่าของน้ำก็จะลอย ถ้าเกิดมีโรที่เท่ากันมันก็จะปริ่มใช่ปะ ถ้าเกิดมีโรที่มากกว่าก็คือจม แล้วเรารู้เหมือนตอนเราว่ายน้ำอะก็คือเหมือนกับว่ามันจะมีแรงใช่ปะตอนเราว่ายน้ำก็จะมีแรงโน้มถ่วง ดึงเราลงคือ mg แต่ทำไมถึงเราลอยได้ล่ะก็เพราะว่ามีแรงลอยตัวใช่ปะ ที่กระทำกับเรา ส่วนทิศทางกันอ่ะ ส่งผลทำให้ เราลอยตัวได้แล้วกัน โดยที่จากที่เรารู้ว่า ความดันด้านล่างจะมีค่ามากกว่าความดันด้านบนใช่ปะ ดังนั้นไอ้ตรงแรง FB ก็ต้องมีค่ามากกว่า mg เนาะ โอเคประมาณนั้น แล้วก็ไม่มีอะไร จะจบละแค่นี้แหละ ที่เหลือมันจะเป็นการประยุกต์โจทย์มากกว่า แต่สมมุติว่า อันนี้มันจะมีการแบบว่าเราต้องตรงนี้มันต้องมีการคิดแบบแบกของอะไรบ้างอะไรบ้างเงี้ยอย่างเช่น มีเชือกละกัน เรามีนี่ เรามีน้ำอันนี้ปึ๊บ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  อันนี้เป็นก้อนทุกอย่าง มีน้ำ เรามี mg ตรงนี้ลงไป เรามีแรงกด F ตรงนี้ FB ใช่ป่ะ ซึ่งไอ้การที่มันกดตรงเนี้ยหมายความว่าอะไร ถ้ามันลอยอยู่อย่างนี้ได้อะแล้วมันแบบสมดุลแล้วอะ ไอแรง FB เนี่ยมันก็ต้องมีค่าเท่ากับ mg ป่ะ บวกด้วยอะไร บวกด้วย F ใหญ่ หรือก็คือแรงเลยเนาะที่กระทำกับมัน จบละแค่แหละ สู้ๆ เดี๋ยวที่เหลือจะมีแบบพวก เฉลยโจทย์หรือไม่ก็เอาข้อสอบให้ทำนะน่าจะต้องคัดก่อนว่ายังไงบ้าง ประมาณนี้ขอบคุณครับ